บอกได้เลยครับเสื้อที่แพรใส่ยังมีอยู่
โอ๊ยพูดมากเกินซุปไม่ร้อนแล้วอะ กินไม่ทันซุปอะ
ไข่ บอกแล้วตัวนี้มีไข่เราดูออก
ปุก ตอนไปซื้อนี่แทบจะเถียงกับแม่ค้าว่า ขอมีไข่
ไข่ปลาทูนี่คือแบบ หากินยาก
เฮ้ยหรือว่าช่วงนี้เป็นหน้าไข่ปลาทู เจอ2ตัวแล้วอะ ปกติสุ่มซื้อมาไม่เคยเจอเลย
เสื้อเป็นเสื้อของพี่แพรตัวที่พี่แพรใส่เป็นเสื้อที่พี่แพรออกแบบเองนะครับผมเสื้อที่พี่แพรออกแบบเอง
เขินเลย พี่แพรออกแบบเองนะตัวนี้หลายๆคนอาจจะไม่รู้ซื้อไปโดยที่แบบไม่รู้
ไม่ยังไม่ได้รับครับยังไม่ได้รับละครครับ
ออกแบบเองทุกอนูนะเล็กๆจิ๋วๆมี detail นะถ้าทุกคนดู แต่รุ่นแรกจะ detail จะเป็นตัวตนพี่แพรมากกว่า รุ่นแรกตัวมาตินี่อ่ะ
ตัวที่แพรใส่
เหลือ XL 2ตัว
เหลือ XL 2 ตัวเหลือ
L เหลือ
L
L หรือว่าแพรเห็นแค่ XL
ให้เท่ากันหมดในไลฟ์แพรให้เท่าไหร่คะ
มีข้างหลังด้วยนะเสื้อทุกตัวมีลายสกรีนหน้าหลัง เท่าไหร่ดีในทานตอนทานข้าวก็550ไปเลยวันนี้
550ครับพี่แพรให้ตอนทานข้าว550ครับลดไปอีก50
ต้องเคลียร์ล็อตนี้แล้ว
ต้องเคลียร์ของแล้ว
มากี่ทีก็หมดนะคะล็อตนี้จะไม่เป็นรุ่นที่2นะไม่มีผลิตนะเดี๋ยวรอเป็นรุ่นอีกรุ่นนึง
ใช่ไลฟ์โดนปิดกั้นเยอะมากครับโดนปิดกั้นแบบหนักมากจริงๆครับเนี่ยเขาไม่เห็นเรามา2 เดือนแล้วจริงๆไลฟ์ตลอดนะ
สวัสดีค่ะมีเดือนนึงไม่ได้ไลฟ์ค่ะ
หน้าหลังไม่เหมือนกันครับอ่ะแพรหันหลังให้ลูกค้าดูหน่อยครับ
อยากให้ทุกคนไปดู detail นะ ทุกอันมีความหมายหมดเลยคิดเองทุกจุดทุกอนู ใส่แล้วโชคดีนะคะเป็นใบแบบ cover อุ้ยผมบัง สีน่ารักมาก
ใช่มีคนทักมาแล้ว
เหลือไม่กี่ตัวนะจะให้ตอนพาราทานข้าว550แต่ว่าปกติขอกลับไปแบบ790สั่งซื้อ2ตัวเหลือ600อะไรอย่างนี้โปรเดิม
ใช่
แต่ว่าวันนี้จะมีพารา4 50 500
XL อก 26ครับ
เยอะมาก
XL เอ้ยไม่ใช่
เยอะ
XL อก23ครับ XL อก23
โอ้ยไม่อยากขยายท้องเลยอ่ะอุตส่าห์ผอมอ่ะ อุตส่าห์ไปผอมมาทุกคน อุ้ย มันหมดแล้วอะฮะหมดแล้วได้ไหมอะลูก
ที่พี่แพรใส่ XL ใช่ไหมแพรใส่
XL ค่ะ
XL เหรอ
เหลือ2 ตัวก็
แพรใส่ XL อยู่ครับเหลือแค่2ตัวครับ
ที่รักไม่เหลืออะไรให้เขาดื่มเลยนะเนี่ย อุ้ยอิ่มอ่ะกินฟักเถอะ จริงๆไม่อิ่มยัดได้อีกแต่ว่าพอดีกว่า อยากกินข้าวแล้ว
โอเค L ออกไปอีกหนึ่งตัวนะครับเสื้อที่แพรใส่
มี2ไซส์ค่ะ L รอบตัว44ความยาว28ที่แพรใส่รอบตัว46 48ยาว29ค่ะ ที่ร้านมี2ไซส์
อยากกินข้าวอีกนิดนึงจัง
เหมือนกันเลย ข้าว2คำไหม เดี๋ยวก็ตักเผื่อ
เรียบร้อยครับพี่อ้อมส่งเลขไปแล้วจ้า L 644ครับ L 644จ้า เดี๋ยวตอนเข้าไปไลฟ์ขายเสื้อจะมีอีกลายหนึ่งด้วยใกล้เคียงกันมากพี่อ้อมอยากได้ไหมเดี๋ยวผมหยิบให้ดูเป็นลายแรกของร้านครับ
เหลือเหรอ
ก็ เหมือนจะมีเหลืออยู่ถ้าพี่อ้อมอยากได้นะเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับเพราะตอนนี้มันเป็นราคาลดอยู่ ไลฟ์กี่ทุ่มเดี๋ยวกินข้าวอีกสักประมาณ15นาทีก็เริ่มไลฟ์แล้วครับ
มาดูกันว่าเสื้อที่หน้าร้านขายไปหมดเหลืออะไรอะไรบ้างเดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกัน
พี่อ้อมอยู่ไหมพี่อ้อมอยู่ไหม
เดี๋ยววันนี้มาลุ้นไปพร้อมกันนะคะว่าเสื้อที่ไปออกงานตัวไหนขายไม่ออกเดี๋ยวมาแกะดูพร้อมกันเลย เด็กที่เอาไปขายนะคะ
สวัสดีครับ
หน้าร้าน
เดี๋ยวหยิบให้ดูครับเผื่อจะเอาโปรไปเลยทีเดียวจะหมดแล้ว
รุ่นแรกเป็นตัวตนพี่แพรสุดอันนี้คือเฉลยแบบเยอะสุดนะปกติไม่ค่อยกล้า present เขิน ค่าส่งเหมาค่ะ50 บาทค่ะ เสียงอาจจะขาดตอนขาดนิดนึงนะทุกคน เปื่อยมาเกือบ2 อาทิตย์แน่
นี่อันนี้คือลายแรกครับทุกคน
เรียกว่ามาตินี่นะคะน้องมาตินี่
เพียวมาตินี่ครับอันนี้คือลายแรกถ้าใครจะเอาลายนี้บอกนะเดี๋ยวจะหยิบให้แจ๊บนะครับ
เหลือครบเหรอ
เหลือ L ก่อนละกัน XL น่าจะไม่มี
ไม่ครบอ่ะ
L ก่อนละกันนะครับตัวนี้
ไม่ครบแล้วตัวนี้หน้าร้านออกบูธขายเกลี้ยงเลย
ออกไปเกือบหมดแล้วค่าส่ง50นะ
ล็อต3แล้ว นะคะ
Happy Birthday ครับคุณแบงค์ ไม่รบกวนเลยครับไม่รบกวนเลยสั่งได้เลยจ้า